ยินดีต้อนรับกลับสู่ไรไบส์แต่วันนี้เราจะขอเปลี่ยนจาก2ล้อเป็นตีนตะขาบกันสักหน่อย วันนี้เราจะพาไปดูยานเกราะหนักที่ทรงพลังและกำลังเป็นที่จับตามองในกองทัพสมัยใหม่ นี่คือรถถังหลัก VT4 ผลงานจากจีนที่ตอนนี้เป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพบกไทย VT4 หรือชื่อเดิม MBT3000 พัฒนาโดยบริษัท NORINCO จากประเทศจีนเป็นรถถังรุ่นส่งออกที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กองทัพในยุคใหม่ ทั้งประสิทธิภาพเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้ปัจจุบันประเทศอย่างไทยไนจีเรียและปากีสถานได้เลือกใช้รถถังรุ่นนี้ในกองกำลังของตนแล้ว มาเริ่มกันที่จุดเด่นของรถถังคันนี้ การป้องกันรถถัง VT4 ติดตั้งเกราะผสมผสานพร้อมเกราะปฏิกิริยา เอรา ที่สามารถรับมือได้ทั้งการโจมตีแบบพลังเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายใน และระบบป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีซึ่งช่วยปกป้องลูกเรือในทุกสถานการณ์ แต่แค่เกราะอย่างเดียวไม่พอเพราะ VT4 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยด้านในมีระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ กล้องมองภาพกลางคืนระบบจับระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ผู้บังคับการรถสามารถมองรอบทิศทางด้วยกล้องพาโนรามาแบบ 360 องศา ส่วนพลปืนก็มีอุปกรณ์เล็งเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน เรียกได้ว่าเห็นก่อนยิงก่อนโอกาสรอดสูงกว่า เรื่องอาวุธ VT4 มาพร้อมปืนใหญ่กลืนลำขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลาย ทั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงดัน และแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ยิงผ่านลำกล้องได้โดยตรง เสริมด้วยปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักควบคุมระยะใกล้ขนาด 12.7 มิลลิเมตร เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันรอบด้าน ในเรื่องของเครื่องยนต์ VT4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้า แม้น้ำหนักตัวถึง 52 ตัน แต่สามารถวิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และยังมีระบบช่วงล่างแบบบาร์แรงบิดที่ช่วยให้ลุยพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างสบาย กองทัพบกไทยตัดสินใจสั่งซื้อ VT4 หลังโครงการรถถังโอพลอตจากยูเครนล่าช้าและการตัดสินใจครั้งนั้นถือว่าคุ้มค่า เพราะจีนสามารถส่งมอบรถถังได้ตรงเวลา และพร้อมใช้งานภายในเวลาไม่นาน ปัจจุบัน VT4 ประจำการในหน่วยม้าเร็วหลักของไทย และได้รับคำชมจากทหารไทยว่าใช้งานง่าย ยิงแม่นและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก เมื่อเทียบกับรถถังเก่าอย่าง M60 Patton แล้ว VT4 คือก้าวกระโดดทั้งในเรื่องความเร็วการป้องกันและระบบดิจิทัลถึงแม้อาจยังไม่เท่ารถถังระดับบนของ NATO อย่าง Leopard 2A7 แต่ในแง่ความคุ้มค่าและความทันสมัย ถือว่าเกินราคามาก มากไปกว่านั้นการที่หลายประเทศเลือก VT4 ยังเป็นสัญญาณว่าจีนเริ่มก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นหลักในตลาดอาวุธระดับโลก และสำหรับประเทศไทยรถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรทำลายล้าง แต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ VT4 รถถังรุ่นนี้จะเป็นผู้นำในสนามรบยุคใหม่หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม StylishMotoTrails และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเจ๋งๆทั้งบนถนน หรือในสนามรบ